มาครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง What the Puck นะครับอยู่กับผมปักคุงนะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม FC Mobile เกมเดิมนะวันนี้ผมก็จะมีแผนดีๆมาแนะนำนั่นเองนะครับนะก็จะเป็นแผนนี้นะที่ผมใช้ไต่แรงนะครับค่อนข้างที่จะเล่นง่ายพอสมควรนะครับแผนนั้นก็คือสี่อ่า สาม สี่ สาม Diamond นั่นเองนะครับนะ สาม สี่ สาม Diamond นะครับองค์ประกอบของแผนนี้ก็จะมีเอ่อเซนเตอร์แบ็กสามตัวนะ ซี บี สามตัวมี ซี ดี เอ็ม หนึ่งตัว ซี เอ เอ็ม อีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะมีริมเส้นนะครับ แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม แล้วก็จะมีด้านหน้าครับก็จะมี เอส ที นะครับเป็นหน้าเป้าหนึ่งตัวนะแล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวานะครับ แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู นะครับนี่ก็จะเป็นอ่าองค์ประกอบของแผนนี้นั่นเองนะครับ แผนนี้ก็ทำไมผมถึงแนะนำให้เล่นนะครับก็เป็นแผนที่ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายพอสมควรนะแล้วก็บุกมันที่สุดแล้วนะครับเนาะเกมบุกนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเล่นค่อนข้างจะง่ายเลยนะ ก็สำหรับเอ่อจะเล่นเกมบุกอย่างไรก็เดี๋ยวผมไปอธิบายในเกมเลยก็ได้นะครับเพราะว่าผมมีลงแรงไปแล้วนะครับแล้วก็จะมาให้เพื่อนๆดูนะก็เป็นแผนที่ผมใช้จริงๆนะ นี่นะ แรงปัจจุบันก็ยี่สิบดาวนะครับอันดับ สามพัน กว่านะครับผมก็ใช้แผนนี้ไต่ขึ้นมานะครับ เล่นค่อนข้างง่ายเลยนะ ก็นี่ครับคือประวัตินะครับก็ยิงเยอะพอสมควรนะเห็นไหม เออเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าจะเล่นอย่างไรนะครับ ก็นี่ก็ผมกำลังกดแรงอยู่นะครับตอนนี้ก็สิบแปดดาวนะครับในแรงแชมเปี้ยนในปัจจุบันก็ไม่ใช่อ่าแรงน้อยๆนะอันดับ สี่พัน กว่านะครับก็ผมได้กดเกมแผนนี้มาประมาณสิบเกมแล้วนะครับก็พอจะมีแนวทางในการให้เพื่อนๆได้เล่น สำหรับแผนนี้นะก็แผนนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมบุกจ๋าๆเลยนะครับแบบว่าบุกแหลกบุกแลกไปเลยนะครับยิงแหลกๆนะใครที่ชอบเล่นเกมรุกนะครับค่อนข้างที่จะแนะนำเลยก็ทีมผมก็ไม่ค่อยดีมากนะก็หนึ่งร้อยสิบเองนะครับก็ไม่ค่อยดีนะเห็นไหมขนาดนักเตะแบบยืนตรงตำแหน่งนะ ก็แค่หนึ่งร้อยสิบเองนะครับนี่ก็กดแรงนะวิธีการเล่นก็ไม่ไม่ไม่ได้ยากอะไรนะ ก็บุกขึ้นไปอย่างเดียวเลยนะครับไม่ต้องรีรออะไรนะข้อดีของแผนนี้ก็คือตัวจ่ายเขาจะเยอะมากครับเนาะตัวที่อยู่ด้านหน้าแดนเกมบุกเนี่ย ค่อนข้างที่จะหาได้ง่ายนะส่งไปไหนก็เจออ่ะเออใครที่กำลังมองหาแผนที่บุกมันๆนะครับลองใช้แผนนี้ไปเล่นดูนะไม่ผิดหวังแน่นอนส่วนข้อเสียของไอ้แผนนี้มันก็คือนั่นแหละครับหลังสามนะเซนเตอร์ สามตัวนะครับก็ต้องคุมดีๆนะใครที่คุมหลังเก่งๆสำหรับหลังสามนี่ก็แนะนำอยู่นะครับสำหรับแผนนี้นะแต่ถ้าใครคุมหลังไม่ค่อยเก่งแบบว่าใช้การเขาเรียกว่าเปิด เอ ไอ อะนะครับ แล้วก็ไปวัดดวงเอาก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่ามันจะหลุดค่อนข้างง่ายครับแผงหลังเขาก็จะมีอ่ามีเซนเตอร์แบ็กสามตัวใช่ไหม ส่วนริมเส้นมันก็จะมีพวก L แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม แต่ว่าพวกนั้นเขาก็จะไม่ค่อยลงมาช่วยเกมรับสักเท่าไหร่ นะครับนะก็ต้องคุมหลังดีๆนะ โอเคนะครับ นี่แล้วก็ดูอ่า คลิปไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นลงกดแรงจริงๆนะ ไม่ได้ว่ากดธรรมดาอะไรนะ ลงแรงจริงๆนะครับ แผนนี้ ส่วนใหญ่การขึ้นเกมก็จะขึ้นบริเวณริมเส้นนะครับ เพราะว่าก็จะมี แอล เอ็ม กับ แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม อะไรพวกเนี้ยนะครับ คอยเชื่อมเกมรุกนะครับ แล้วก็จะมี ซี เอ เอ็ม คอยเขาเรียกว่าตัวต่อบอลสำหรับแดนกลางนะ แผนเนี้ยตัวที่สำคัญสำคัญก็จะเป็นตำแหน่ง อ่า ซี เอ เอ็ม นี่อย่างในในคลิปก็กาก้าขึ้นมายิงนะครับ กาก้าหนึ่งร้อยสามนะครับ นี่นะไม่ส้มกว่าหนึ่งร้อยแปดนะ ก็ไม่ใช่ตัวดีอะไรนะครับ การวิ่งหาช่องหาช่องก็ ไม่มีปัญหานะครับสำหรับแผนนี้นะ เทคนิคของแผนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อบุกแบบบุกไปเลยอ่ะใครที่ชอบเกมบุกมันๆก็ต้องลองแนะนำนะ แผนนี้นะครับ ส่วนการส่งบอลเพื่อนๆก็กดส่งธรรมดาก็ได้นะ ไม่ต้องไปส่งยัดอะไรนะครับ เพราะว่านักเตะเราอยู่ค่อนข้างที่จะใกล้กันนะ นี่ แล้วก็พยายามคุมหลังดีๆแบบนี้นะ ใครที่ใช้ เอ ไอ ในการคุมก็ต้องระวังนิดนึง นะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆนะ รับรองครับว่าเกมนี้บุกยิงแหลกแน่นอนนะ นี่เห็นไหม แต่หน้าเราก็จะมีสามตัวคอยยืนค้ำอยู่นะครับ ปีกซ้ายปีกขวานะ มี แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม คอยเชื่อมเกมนะครับ ระหว่างเกมรุกกับเกมรับนะ แผนนี้ผมก็จะแนะนำ แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม ที่มีความอึดเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาจะวิ่งขึ้นวิ่งลงค่อนข้างที่จะบ่อย นะครับ แบบว่าเลือกเกมอ่า แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม ที่มัน เล่นเกมรับได้เราคอยเปิดบงเปิดบอลอะไรเงี้ยผมว่าโอเคเลยนะครับ นะไม่ใช่ว่าจะบุกจ๋าๆเลยอะไรเงี้ยเป็นไปได้ก็หา แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม ธรรมชาติมาค่อนจะค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์นะสำหรับแผนนี้นะครับนี่นะนักเตะวิ่งหาช่องดีมากนะครับ ผมไม่ได้กดทำชิ่งอ่าทำช่องอะไรเลยนะนักเตะเขาจะวิ่งขึ้นไปเองนะครับ เห็นไหม นี่นะส่งไปตามช่องธรรมดาธรรมดาเลยนะ ส่วนการจบสกอร์ก็อยู่ที่ความสามารถนะครับแล้วก็ชั่วโมงบินนะว่าเพื่อนๆจะ ใช้ความสามารถในการจบสกอร์ ในจังหวะสุดท้ายได้มากน้อยแค่ไหน นะครับตัวผมก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะ เห็นไหม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกองหน้ากับปีกแหละครับในการเชื่อมเกมในแดนรุกนะครับแล้วก็จะมี ซี เอ เอ็ม เข้ามาคอยแบบคอยเคาะบอลเพื่อที่จะ สร้างความปั่นป่วนในเกมรุกนะครับนี่ก็ สองศูนย์ แล้วนะ เห็นไหมก็คือบุกได้ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งตรงกลางเลยนะครับ ข้อเสียก็มีแค่ข้อเดียวก็คือมันเล่นเกมรับยากครับ เนาะถ้าใครที่เล่นเกมรับไม่ค่อยเก่งก็อาจจะไม่แนะนำนะสำหรับแผนนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นแผนที่บุกเยอะเกินไปเห็นไหมก็คือบุกมันจะขึ้นทั้ง แอล เอ็ม แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู เลยนะเห็นปะ ดูนะครับกองหน้าเราก็จะวิ่งหาช่องแบบนั้นนะอยู่ที่ว่าเราจะส่งบอลไปหรือเปล่านะครับ เจาะได้ทั้งตรงกลางแล้วก็ริมเส้นเลยนะ เจาะมันมากครับ อย่าง patch ก่อนก็จะเป็น สี่ สอง สี่ ใช่ไหมที่เจาะมันๆแต่สำหรับแผนนี้ผมว่าแผนนี้โอเค นะครับ เพราะว่า เอ ไอ ของกองหลังอ่ะเขาจะช่วยเราได้เยอะครับ เขาจะช่วยป้องกันเกมบุกฝ่ายตรงข้ามได้ดีเลยนะครับ อย่าง patch ก่อนมัน เอ ไอ มันเออเออไงสำหรับกองหลังนะ แต่ patch นี้ก็ก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะครับสำหรับเซนเตอร์แบ็กสามตัวแล้วก็ไป ทุ่มทุนหรือว่าไปลงทุนใน เกมรับเอานั่นเองนะครับ นี่ก็นาทีที่แปดสิบกว่าแล้วนะครับ ฝ่ายตรงข้ามก็ จะบุกเอาประตูคืนนะ แบบเขาก็ไม่ไม่ยอมเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็สามศูนย์แล้วนะครับ เห็นไหมส่งบอลกันง่ายๆครับ นักเตะจะวิ่งหาช่องเองเลย นะสำหรับแผนนี้นะครับ เล่นไม่ยากเล่นไม่ยากลองไปเอาไปเล่นดูนะ สำหรับอ่าสามสี่สาม Diamond นะครับ ใครที่ไม่เคยเล่นก็เอาไปลองเล่นดูได้นะครับ อันนี้ก็ rank สูงนะเออ ยิ่ง rank ต่ำๆนี่เล่นสบายเออไม่ใช่ rank ต่ำ rank อ่า rank ไม่เยอะมากนะครับ จะบอกว่า rank ต่ำเดี๋ยวมันก็จะเพื่อนๆจะมาดราม่ากันอีกนะครับเฮ้ยบูลลี่ rank หรือเปล่าไม่ใช่นะ rank สูงผมก็ใช้ใช้แผนนี้ในการเล่นนะครับ ถ้าเกิดต้องการเกมบุกมันๆนั่นเองนะครับเออิบาลงมาก็ยิงด้วยนะ <laughs> นะครับเดี๋ยวว่างๆจะมารีวิวอิบราให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับนี่นะฝ่ายตรงข้ามกดชูสติกเกอร์ให้เลยอ่ะเห็นไหม ก็ประมาณนี้นะสำหรับแผนนี้นะครับ บุกมันๆบุกแหลกๆนะ ลองเอาไปเล่นดูนะครับ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับ เกมนี้ผมรู้สึกว่าจะบุก ยิงเก้าครั้งเลยมั้งเดี๋ยวไปดูพร้อมกัน นะครับ บุกค่อนข้างจะมันเลยนะครับใครกำลังมองหาแผนบุกมันๆลองแผนนี้ดู ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ไอแผนสามสี่สาม Diamond นะครับจะบอกว่าตัวผมดีก็ไม่ดีนะเพื่อนๆลองสังเกตตัวผมนะครับเซนเตอร์แบ็กยังเป็นไมคอนอยู่เลยนะก็ไม่ใช่ตัวที่ตรงตำแหน่งหรือว่าตรงตามธรรมชาติอะไรนะครับก็ยังเล่นได้นะ ก็ลองไปเล่นดูครับเพื่อนๆครับ ซี เอ เอ็ม ผมยังร้อยสามอ่ะเพื่อนๆลองคิดดูเองแล้วก็แล้วกันนะครับแต่ว่ามันก็อยู่ที่ชั่วโมงบินอยู่ที่การฝึกฝนด้วยนะครับเนาะใครที่ตื้อๆตันๆแล้วคิดเกมรุกไม่ออกนะครับไม่รู้จะเล่นแผนไหนดีลองเอาแผนนี้ไปพิจารณาดูได้นะครับ เนาะ ก็สำหรับ วันนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับการแนะนำแผนนะอยากให้ผมมารีวิวแผนไหนอีกนะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับเดี๋ยวก็จะ มาทำหรือว่ามาทดลองให้เพื่อนๆได้ดูนะสำหรับแผนอื่นๆแผนต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ